นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง SCP-049 หมออีกา มาตรการกักกันพิเศษ SCP-049 ได้รับการกักกันภายในห้องกักกันมนุษย์ในระดับมาตรฐาน ความปลอดภัยในระดับเซ็นเตอร์ และก็มีห้องวิจัย 02 อยู่ใกล้ๆ SCP-049 นั้นจะต้องอยู่ในสภาวะเงียบสงบ ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายมันหรือย้ายห้องให้มัน SCP-049 จะต้องได้รับการรักษาความปลอดภัยภายในการควบคุมอย่างเข้มงวดระดับ 3 และจะถูกล็อกประตูอย่างแน่นหนาอีกด้วย และได้รับการเฝ้าระวังโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดอาวุธไม่ต่ำกว่า 2 นายตลอด 24 ชั่วโมง แม้ว่าปกติแล้ว SCP-049 จะให้ความร่วมมือกับมนุษย์และบุคลากรส่วนใหญ่ของทางสถาบัน และไม่ว่าจะอยู่ในภายใต้สถานการณ์ใดก็ตาม บุคลากรไม่ควรจะติดต่อโดยตรงกับ SCP-049 ในระหว่างที่มันกำลังเดือดพล่าน หรือว่าตอนที่มันนั้นกำลังบ้าคลั่งอยู่ ในเหตุการณ์ที่ SCP-049 นั้นมีพฤติกรรมก้าวร้าว หรือว่ากำลังหัวร้อนนะครับ จะต้องใช้ลาเวนเดอร์ในการที่จะทำให้มันนั้นสงบสติอารมณ์ลง หรือว่าทำให้มันกลับไปแบบปกติ และมันจะยินยอมทำตามและกลับเข้าสู่ห้องขังตามปกติ เพียงใช้แค่ลาเวนเดอร์อย่างเดียวนะฮะ สุดยอดไปเลย และมันนั้นจะได้รับซากสัตว์ที่เพิ่งเสียชีวิตไม่นาน เพื่อส่งเข้าไปในห้องนั้นด้วย เพื่อที่จะทำให้มันนั้นได้ใช้พลังของมัน และถ้ามันไม่ได้ใช้เป็นระยะเวลานาน มันจะเกิดอาการหัวร้อนนะฮะ เขาก็เลยต้องส่งซากสัตว์ที่เสียชีวิตไม่นาน เพื่อให้มันนั้นได้ใช้พลังของมัน เพื่อที่จะให้มันนั้นไม่วุ่นวายหรืออาละวาดอีก รายละเอียด SCP-049 นั้นมีลักษณะเป็นมนุษย์ที่มีความสูงประมาณ 2 เมตร รูปร่างของมันนั้นมีลักษณะเหมือนหมอปานโลก ในยุคสมัยกลาง ในระยะเวลาที่ SCP-049 นั้นได้สวมใส่ชุดผ้าคลุมยาวที่มีความหนาและหน้ากากเซรามิก อันนี้ก็เหมือนเครื่องแต่งกายของมันนะครับ นอกจากนั้นแล้ว SCP-049 นั้นสามารถสื่อสารได้หลากหลายภาษา และภาษาที่มันใช้บ่อยนั้นก็คือภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสในสมัยยุคกลางนะครับ ปกติแล้วมันจะมีไมตรีจิตและให้ความร่วมมือกับพนักงานสถาบันนั้นเป็นอย่างดี และในบางครั้งนั้นมันก็แสดงถึงความรำคาญ หรือว่าความเบื่อหน่ายออกมาให้เห็นบ้างก็มีนะครับ SCP-049 นั้นจะไม่เป็นมิตรกับบุคคลที่มีเชื้อกามโรคอยู่ในตัว หรือว่าใครเป็นกามโรคนั้นมันจะไม่ชอบเลยนะฮะ และตอนนี้ก็ที่ประเทศจีนนะครับ มีคนติดเชื้อกามโรคเป็นคนแรกแล้วนะครับ ใครที่เป็นกามโรคนั้น มันจะพยายามสังหารให้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรมาปิดกั้น หรือว่าขัดขวางมัน มันนั้นจะบ้าคลั่งและเข้าไปฆ่าให้ได้ โดยไม่คิดชีวิตเลยนะฮะ อันนี้ก็คือประวัติและลักษณะคร่าวๆของมันนะครับ และไม่น่าเชื่อว่ามันได้มีบทสัมภาษณ์ของ SCP-049 หลุดออกมาด้วยนะครับ ถ้าผมหาได้ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเสียงของเจ้าอีกาดำอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ แต่ถ้าไม่มีก็คือผมหาไม่ได้เท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นประวัติที่ผมหาได้ในตอนนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่ามันนั้นจะมีเสียงบทสัมภาษณ์หลุดออกมาด้วย แต่ถ้าผมหาไม่ได้ก็คือจะไม่มี และคนที่เข้าไปพูดคุยกับ SCP-049 ก็คือศาสตราจารย์เลมอนแฮมนะครับ อันนี้ก็คือยืนยันมาเลยนะครับ ว่าเป็นศาสตราจารย์เลมอนแฮม เขานั้นคุยกับ SCP-049 ที่ไซต์ 85 นะครับ ในองค์กร SCP โอเค ถ้าผมหาได้นะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ก็ไปฟังกันเลยนะครับ
Hello. Greetings. Oh my, yet another victim of the disease. You are not a doctor. I sense the disease in you. I am the cure. Do not be afraid. I am the cure. Stop resisting. I'm here to cure you.
Nine-Tailed Fox to control. An active SCP-049-2 instance detected. SCP-049-2 eliminated.
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้นั่งเล่าเรื่องนะครับ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ หากคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ